เพิ่งจะเคยเห็นครับทุกคน
เกี๊ยวซ่าทอดน้ำปั้นสดร้านพี่ยุ้ยตลาดนัดคลองถมพิจิตร
ไม่เคยกินก็ต้องลองครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจมก็มาเดินที่ตลาดนัดคลองถมนะครับ วันนี้มาหาของกินครับทุกคนแต่ก็ยังมองอยู่นะครับ ว่าเราจะไปทานอะไรกันดีนะครับ แต่ไปเจออยู่ร้านหนึ่งแต่ว่าจะลองเข้าไปดูนะครับ ว่าร้านนี้เขาจะเป็นยังไงนะครับ มันเป็นเกี๊ยวเขาบอกว่าเป็นเกี๊ยวซ่าปั้นสดนะครับ ผมแล้วก็เป็นแบบมีแบบทอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเป็นยังไงเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาลองกินเกี๊ยวซ่า ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลย เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้กินแบบเป็นแนวนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามันแบบว่ามันไม่เหมาะกับหน้าว่าหน้าเรามันบ้านนอก <laughs> วันนี้เราจะมาลองกินเกี๊ยวครับมันเป็นปั้นสดยังไงอะครับ
เราเน้นปั้นด้วยมือ
เราเน้นปั้นด้วยมือ
ค่ะปั้นสด
เดี๋ยวเราไปดูกันกำลังปั้นพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นไส้อะไรครับ
ไส้หมูผสมกุ้งนะคะอันนี้จะเน้นเพื่อสุขภาพมันจะมีพวกผักพวกขิงผสมด้วยกัน
อ๋อ เป็นหมูผสมกุ้งอ๋อปั้นสดคือเป็นประมาณนี้
หมูผสมกุ้ง ใช่ค่ะ เราจะเน้นทอดน้ำ
อ๋อ นี่ที่บอกว่าทอดน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใช้น้ำไม่ได้ใช้น้ำมัน
ใช่ค่ะเราจะจี้ตูดให้มันกรอบๆก่อน
อ๋อ
ให้ได้ประมาณนี้
อ๋อ ใช้น้ำ
ทอดน้ำ
อ๋อนี่ดูเลยครับ ดูเลย ใช้น้ำ ที่สำคัญคือไม่ได้ใช้น้ำมันใช้วิธีการโดยน้ำที่ทอด แล้วมันก็สุกได้ด้วยเหรอครับ สุกออกมาแล้วเป็นแบบนี้
ได้ ใช่ค่ะเราจะจี้ตูด ด้วยน้ำมันนิดเดียว
อันนี้คือสุกแล้ว เดี๋ยวเราซื้อเลย เดี๋ยวเราลองกินขอลองหน่อยครับ เอามากล่องหนึ่งเลย อันนี้ลูกชาย
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกชาย อายุเท่าไหร่แล้วครับ17แล้ว น่ารักมากช่วยคุณพ่อคุณแม่ อันนี้พี่อะไรครับ
พี่ยุ้ยค่ะ
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยจะปักหมุดอยู่ที่ตลาดคลองถมประจำไหม
ประจำค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อยู่ตรงนี้ประจำเลย แล้ว
ก็
มีไปที่ไหนไหมครับ
ตลาดนัดบขสพิจิตร
บกสพิจิตร
บ้านเราเอง
ทุกวันอะไรครับ
วันลงวันอาทิตย์วันเดียว
วันอาทิตย์วันเดียว ก็คือจะมีวันอาทิตย์กับวันอังคาร
วันอังคาร
วันอังคารจะอยู่คลองถมพิจิตร
ใช่
วันอาทิตย์จะอยู่ที่บขสพิจิตรเก่า มี2ที่ไปหากันได้ เดี๋ยวเราลองชิมก่อน เดี๋ยวพี่ชิมเลย อร่อยไม่อร่อยพูดกันตรงนี้ไปเลย
ใช่
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
เปรี้ยวหวานนะคะ
เปรี้ยวหวาน เขาเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ โชยุจิ๊กโชว์อย่างเงี้ยค่ะ
โชยุ อ๋อ เป็น feel นั้น แล้วก็นี้เป็นซีฟู้ดทำเอง
ใช่ ซีฟู้ดค่ะทำเอง ลองทานดู
อ๋อ ใช้น้ำนะครับ เอาแบบ โชยุก่อน อันนี้เขาน่าจะกินกันแบบนี้อยู่แล้วเนาะ เกี๊ยวส่วนมากก็ใช้น้ำจิ้มแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ซีฟู้ดนี่เราเสริมมา
ใช่
ลอง
ค่ะเอาให้ออกเผ็ดอย่างเงี้ยค่ะ กินมันก็จะออกกลิ่นขิงกลิ่นผักอย่างเงี้ยค่ะแต่ใช้หมูผสมกุ้งผสม
อร่อย กลิ่นขิงขึ้นมาก่อนเลยเพราะเคี้ยวโดนขิง
ใช่ค่ะ
อันนี้ดี โจอยู่ได้ความแบบที่พี่เขาบอกมันเป็นแบบเค็ม
หอมน้ำมันงา
หอมน้ำมันงา
เออ
เค็มเค็มหวานหวาน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองซีฟู้ดดู
ซีฟู้ดมันก็จะออกจี๊ดหน่อย
สำหรับใครที่แบบชอบเผ็ดๆซีฟู้ดครับ พี่ยุ้ยซีฟู้ดดี
มันจะคล้ายๆลุยสวน
อันนี้จะกินเป็นแบบข้าวแนวอะไรอ่ะ มันจะเป็นอีกแนวหนึ่งอ่ะแต่พอกินซีฟู้ดแล้วมันแบบว่าเหมือนตรงกับชีวิตเรา เฮ้ยอันนี้อร่อย อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ30ค่ะ
30
มี5ตัวนะคะ
มี5ตัวนะเยอะนะ 30 บาทแล้วใช้วิธีการทอดน้ำ
ขายตัวละ 6 บาท อันนี้
แล้วปั้นแบบนี้เลย
จะเดือดแล้ว
น่ากินอันเนี้ย แล้วที่สำคัญที่ร้านเขามีนี้ด้วย
มีข้าวมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
โดนัทกุ้ง
เป็นโดนัทกุ้งปักหมุดอยู่2วันนะวันอังคารอยู่ที่ตลาดนครถม วันอาทิตย์อยู่บขส.
ใช่ค่ะ
อันนี้อร่อยอร่อยอ่ะชอบอ่ะชอบซีฟู้ดอ่ะ
แต่ถ้าวันเสาร์จะไปพิโลกเลย
ตากล้องกลืนน้ำลายทำไม พี่โลกที่ไหนครับ
ถนนคนเดินค่ะ
วันเสาร์พิษณุโลก
วันเสาร์
ถนนคนเดิน
ใช่ค่ะ
อร่อยมากครับอันนี้ นะครับทอดมันกุ้งนะครับจะขายชิ้นละ10 บาทนะครับขายแยกชิ้นได้ไหมครับพี่ยุ้ยขายแยกชิ้นด้วยแล้วก็ถ้าเป็นกล่องก็ 50
ใช่ค่ะ กล่องละ 50
มา ลองชิมดูนะครับเป็นน้ำจิ้มบ๊วย
บวยเตี่ย
อันนี้กินกับบวยได้ จริงๆแล้วอันนี้ก็มีกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้นะ
ได้ค่ะ ลูกค้าชอบคนละแบบ
อร่อยมาก
เนื้อกุ้ง
กุ้งนะไม่ใช่แป้ง เอ้ยอร่อยอ่ะ พี่ยุ้ยเดี๋ยวรบกวนพี่ยุ้ยฝากร้านหน่อยเนาะ
ก็ จะฝากร้านวันอังคารนะคะที่ตลาดนัดคลองถมแล้วก็วันอาทิตย์ที่ตลาดนัด
บขส
ขนส่ง
ขนส่งบขสเก่าครับแล้วก็วันเสาร์
บขส ใช่ วันเสาร์ที่ถนนคนเดิน
พิษณุโลก
พิษณุโลก แล้วก็วันพุธวังทอง
วังทองตลาดวังทองเอาเป็นว่าอร่อยจริงครับยังไงก็มาลองกันได้30 บาทเองนะครับอร่อยจริงครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย